โรงเรียนบ้านแม่จองไฟ รัฐราชพัฒนา ได้รับคัดเลือกเป็นโรงเรียนต้นแบบทรูปลูกปัญญา ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ผู้อำนวยการ คณะครู บุคลากรทางการศึกษา และเจ้าหน้าที่ไอที โครงการทรูปลูกปัญญา ได้ร่วมกันสนับสนุนและส่งเสริมโครงการทรูปลูกปัญญา ให้เกิดผลสัมฤทธิ์ในโรงเรียนอย่างต่อเนื่อง โดยมีการจัดอบรมให้ความรู้เกี่ยวกับโครงการทรูปลูกปัญญา แก่คณะครูและนักเรียนในโรงเรียน และเชิญหน่วยงานทั้งภาครัฐและเอกชน เข้ามามีส่วนร่วมในการดำเนินโครงการ อีกทั้งมีการลงพื้นที่ประชาสัมพันธ์ และให้คำแนะนำโครงการทรูปลูกปัญญา แก่โรงเรียนในเครือข่ายทรูปลูกปัญญา และโรงเรียนในพื้นที่ใกล้เคียง จนได้รับผลการตอบรับที่ดีจากทุกโรงเรียน รวมถึงเปิดโอกาสให้โรงเรียนที่สนใจจะต่อยอดโครงการทรูปลูกปัญญา ได้เข้ามาศึกษาดูงานโครงการอย่างต่อเนื่อง หลังจากที่โรงเรียนบ้านแม่จองไฟ ได้รับคัดเลือกเป็นโรงเรียนต้นแบบทรูปลูกปัญญา ทางโรงเรียนได้รับการติดตั้งสื่อ และชุดอุปกรณ์ทรูปลูกปัญญาดังนี้ ทีวีตู้แดงพร้อมระบบโทรทัศน์วงจรปิด หรือ เอส เอ็ม เอ ที วี สำหรับส่งสัญญาณภาพและเสียงไปยังทุกห้องเรียน ติดตั้ง แอล ซี ดี ทีวีขนาด สามสิบสอง นิ้ว ทุกห้องเรียนเพื่อรับชมรายการทีวีจากช่องรายการของทรูปลูกปัญญา ติดตั้งคอมพิวเตอร์ครบชุดพร้อมใช้งานทุกห้องเรียน ไว้ให้นักเรียนใช้ศึกษาค้นคว้าหาความรู้ จากสื่อการเรียนที่ทรูปลูกปัญญามอบให้ พร้อมทั้งติดตั้งระบบ แลน Network ไปยังทุกห้องเรียน เพื่อให้นักเรียนได้มีอินเทอร์เน็ตไว้ใช้งาน ด้วยระบบทีวีวงจรปิดหรือ เอส เอ็ม เอ ที วี จะส่งสัญญาณภาพและเสียงจากทีวีตู้แดงและเซิร์ฟเวอร์ไปยังทุกห้องเรียนที่ติดตั้งทีวี โดยสามารถรับชมช่องรายการจาก True หรือรายการสดที่นักเรียนจัดรายการในช่วงเช้าและพักกลางวัน คอมพิวเตอร์ที่ติดตั้งในทุกห้องเรียนจะติดตั้งสื่อ True Click Light เกมพอเพียงและสื่อ แปด กลุ่มสาระให้ครูและนักเรียนสามารถเปิดใช้งานได้ ผ่านหน้าจอคอมพิวเตอร์และหน้าจอทีวีพร้อมๆกัน ทำให้นักเรียนเกิดความสนใจในเนื้อหาบทเรียน และเข้าใจบทเรียนง่ายขึ้นจากสื่อการสอนที่น่าสนใจและทันสมัย ทางโรงเรียนบ้านแม่จองไฟ ได้ตระหนักถึงความสำคัญของสื่อและชุดอุปกรณ์ปลูกปัญญาที่ทางโครงการทรูปลูกปัญญามอบให้ และทางโรงเรียนจะนำสื่อและชุดอุปกรณ์ทรูปลูกปัญญาที่ได้รับไปใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดกับครูและนักเรียนต่อไป